อ่าเลยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยน้องอั๋นนะครับคุณ
อ้าว
เออ
นราธิปนะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง BCC Channel คุณวุฒิฝากการบ้านน้องอั๋นเยอะ
ว่าสวัสดีที่แล้วเรา ครับครับ ครับ เออ BMCL
BMCL เนี่ยเมื่อวานผมลองแล้วนะคุณวุฒิคุณเบนคุณอั๋น
เออ ครับ
นะ
ด้วยนะผมลองแล้วนะผมไปยกนะแต่เสียดายยกไม่ได้เพราะคุณแม่ผมใส่เงินเข้าไปเยอะ
อ่าอ่าอ่า เออ
อ้าวเหรอ
มันหนัก
หนักใช่ไหม
หนักมาก
มันหนัก
หนัก
เลยจะยกให้มันขึ้น
เฮ้ยก็แบ่งให้ชาวบ้านเขาบ้างดิ
โม
โอ้แต่ว่าเนี่ยคุณอั๋นเนี่ยนะจริงๆนะผมถ้าเจอนะผมขอเลยนะเข้าไปกอดเลยนะ
เหรอ
อ่าฮะ
แต่ว่ากอดแบบไม่กอดธรรมดากอดแบบหยิกด้วยหยิกแล้วต่อย
กลับเฉยๆพอนะคุณอย่า ไป
โอ
เพราะว่าเขาเป็นคนบอกให้ซื้อตั้งแต่บาทกว่ายังไม่ถึงบาทก็ขึ้น
อ่าเหร้อ ตั้งแต่ไม่ถึงบาทใช่ไหม
ไม่ถึงบาทตอนนี้บาทกว่าแต่เจ้าตัว
เหรอ
อืม
ก็ไม่ซื้อ
อันนั่นน่ะสิ
เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปคุยน้องอั๋นนะครับคุณนราทิพย์นะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง
เอาไปคุยกับเจ้าตัว
BCC Channel นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับน้องอั๋นครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวุฒิคุณเบลและคุณฮาวครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะครับน้องอั๋นที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันอย่าเพิ่งต่อยผมนะเพราะผมไม่ได้ซื้อ
อ่ะสวัสดีครับ
BMCL เหมือนกันนะครับ
<laughs>
<laughs> น้องอั๋นครับเป็นยังไงครับ BMCL โอ้โหมันในช่วงที่ผ่านมานี่ฮอตจริงๆเลยครับ
ครับ ก็เมื่อวานปิดตลาดไปที่1บาท71สตางค์แล้วครับ
โอ้เหรอครับโอ้โห
โอ้ 1.71 บาท
อืม ครับครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับน้องอั๋นครับ
ใช่ครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ โครงสร้างที่มัน
โอ้โห
ใกล้เริ่มที่จะเสร็จไงครับ
อ๋อ
อืม
ที่จะอาจจะเปิดใช้งานเร็วๆนี้เลยครับ
ที่
อาจจะปลายปี
อืม
อ๋
58หรือไม่ก็
ครับ
อ
ช่วงกลางปี58เลยอาจจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
อื
โอ้
หลาย
ม
ค่ะ
โห
หลายเส้นทางที่มันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วไงครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
โอ้โห
แล้วก็เลยทำให้ และอย่างคือเขาเรียกว่าคนใช้งานครับ
ครับ
ก็เริ่มใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นต่อปีต่อ
ครับ อ๋อ
อืม
ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ อัตราส่วนนะครับ
ครับครับ
อืม
อืม
ก็เลยทำให้กำไรขาดทุนสุทธิจากที่ผ่านๆมาในหลาย ๆ ปีครับ
ครับ
ครับ
ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึงมาล่าสุด ผลประกอบการ3เดือนแรกของปีนี้ครับ
ครับท่านครับ
มาขาดทุนแค่ประมาณ70กว่าล้านแล้วครับ
อื
โอ้โห
มอืม
จากปีที่แล้วขาดทุนทั้งปีประมาณ700 กว่าล้าน
ครับท่าน
แต่
อ๋
โอ้โห
ก่อนปี
อ
13ปี12ก็ขาดทุนประมาณ1,000กว่าล้านก็ลดลงมาเรื่อยๆจนตอนนี้ครับ3เดือนแรกขาดทุน70กว่าล้านก็ซึ่งถ้าเกิดว่ามองทั้งสี่ quarter สี่ไตรมาสทั้งปีนี้ครับ
โอ้ ครับท่าน ครับ
ก็แนวโน้มน่าจะเป็นไปได้ก็อาจจะขาดทุนไม่ถึง300ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งมันอาจจะน้อยกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
อ๋อ
ครับครับอ๋อ
โอ้โหและอย่างนี้ถ้าสมมุติผมแบบเสียดายผมตกเที่ยวบินไปเยอะเลยอะแต่ก่อนยังไม่ถึงบาทแล้วไม่ได้ซื้อเลยอะแล้วเราจะมาซื้อตอนนี้มันเสี่ยงไหมน้องอั๋น
เสี่ยงไหมถ้าเกิดว่าเก็บในระยะยาว
ครับ
ก็น่าสนใจครับ แต่ว่ารอราคาย่อลงมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้
อืม
เราต้องพูดถึงแนวรับใช่ไหมหรือว่า
แนวรับกับแนว
ครับใช่ครับ
แนวรับนี่
ต้านแนวต้านแล้วกัน
แนวรับเท่าไหร่ที่น้องอั๋นควรจะให้เรารอซื้อดีไหมราคาเท่าไหร่ดี
ก็สัก 1.67 ก่อนที่อย่างเมื่อวันพฤหัสหรือวันพุธที่ผ่านมาครับ
หนึ่ง
มันย่อลงมาเหลือแถวๆนั้นครับ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหลุดแนวนี้ไปก็อาจจะเห็นอีกแนวหนึ่งประมาณ
อืม
1.5960 อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ 1.5960ก็คือถ้า
อืม
แต่ว่าเพราะว่าวันจันทร์นี้ครับ
ครับ ครับท่าน
หุ้นตัวนี้อาจต้องใช้บัญชีเงินสดซื้อครับ
อ้าวเลยครับ
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าติด cash balance แล้ว
โอ้
แค่บาลานซ์แล้วเห
ครับ
โอ้อย่างนี้ก็เข้าทางคุณเบน
รออ๋อ
ใช่ครับ
เลยนะเพราะเงินสดแกเยอะมากเลยนะฮะไม่
เออเยอะมากเลยฮะ
แบบเยอะแล้วแกจะซื้อเท่าไหร่ถ้าในมุมมองน้องอ่านนี่เรารอจะโอ้แต่มันก็1.7มันก็ยังแต่ว่าถ้าเราได้สมมติเราฟุกๆอ่ะได้ตั้ง1.6มันก็น่าลงทุนนะ
น่าสนใจครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามองจาก
โอ้
จาก
ครับ
ปากเกร็ดลงมาครับ
ครับ
ครับ
เขามีทางสะพานข้ามรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
กำลังสร้างอยู่ครับแต่ว่าตรงส่วนอย่างส่วนที่ตรงบางพลัดที่จากข้าม
อืม
ครับ
สะพานพระราม 7ก็มีแล้ว
อ๋อ
อืม
กำลังดำเนินการสร้างอยู่เพราะถ้าเกิดเรา นั่งแต่ว่าไปเที่ยวเกาะเกร็ดแล้วนั่งเรือกลับผ่านมาปุ๊บก็จะเห็นโครงสร้างอะไรนึกว่ารถไฟอ๋อที่ไหนได้เป็นของรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เนี่ยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอครับโอ้โห
อ๋อ เหรือครับ
แม่แล้ว
เป็นส่วนต่อขยายที่จากที่ของโครงการที่
ครับ
ของที่นี้ครับ
บางซื่อท่าพระอะไรเนี่ย
คสช. ที่กำลังจะต่อเนื่องหรือว่าจะ
อื ม
เสนอแผนโครงการจะกู้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
อืมสามจุดสามสามจุดสามล้านล้าน
แต่ก็ยังเลื่อนโครงการอยู่หรือว่ายังไม่แน่นอนตอนนี้ยังไม่ชัดเจนครับแต่ว่า
ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดมองแนวโน้มอนาคตข้างหน้าครับ
ครับ
ครับ
คือโครงการแบบนี้ครับ ผมว่ามันน่า
อ๋อ
อืม
สนใจที่จะซื้อเก็บไว้ครับ
โอ้โหจริงๆคุณหนานผมรู้สึกแบบ
อืม
ผมอยากจะไปซื้อในราคาแต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอ่ะนะต่ำกว่าบาทมีไหมมีโอกาสไหมหรือว่ามันน่าจะผ่านจุดนั้นไปแล้วนะ
มันน่าจะผ่านจุดนั้นไปแล้วครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับอะไรมัน
อืมอะไรคาดไม่ถึงนะเข็มขัดที่คุณวุฒิแกใส่เนี่ย
ใช่ครับสิ่งที่คาดไม่ถึงที่อนาคตที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ครับ โอ้ครับครับเพราะว่าผมมานั่งไล่ดูอย่างที่น้องอั๋นบอกนะฮะมันแต่ก่อนมันก็อยู่วิ่งไม่ถึงบาทนะ
เออครับ นี่
ประมาณ
ตอนประมาณเดือนสอง
เมื่อก่อนตอนถ้าเกิดมองไปย้อนหลังไปประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอยู่ประมาณ60
ครับ
ตังค์
อ้าวเหรอครับโอ้โห
อืม ครับ
นี่ผมนั่งไล่ดูเนี่ย
60 ตังค์58 ตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขึ้น
ครับ
อืม
มาช่วงนึงก็มา ตังค์แล้วก็ย่อไปประมาณ70 ตังค์ 60 ตังค์อะไรอย่าง
อ๋
อื
เงี้ยครับ
อโอ้โห
ม
แต่พอ มาเริ่มโครงการเป็นรูปเป็นร่างที่ส่วนต่อขยายสายสีม่วงสายสีม่วงอ่อนสายสีแดงอ่อนอะไรพวกนี้ที่เริ่มจะเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ
ครับท่าน อืมครับ ครับ
ก็เลย
อืม
ขึ้นมาเป็นจาก60 ตังค์มาขยับ80 ตังค์ 90 ตังค์แล้วก็บาท 20 ตังค์
โอ้ โอ้โห
แล้วก็เคยทำมาที่บาท70 ตังค์แล้วก็
ครับ
ที่มีช่วงหนึ่งที่เมื่อรู้สึกจะเป็นปีที่แล้วครับที่มีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามา
ครับท่าน อ๋อ
อืม
ก็ลงไปที่ประมาณ80 กว่าตังค์ช่วงหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมาอี
อืม
อ๋อ
กรอบนึงนะครับ
โอ้โหนี่ก็
เพราะว่า
เผลอๆไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าอย่าง BCL BMCL นี่จะได้บริหารสายสีม่วงกับสีน้ำเงินนะ
BMCL อืม
โดยไม่ต้องประมูลนะเพราะว่าจะ
ครับ
อืม
ได้วิ่งเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนครบ
ครบวงจรเลยนะ
แล้วแต่
วงจรน่ะเงี้ยครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องแจ้งนิดนึงคือ
ครับ ครับ
เพราะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เขาจะมีของช.การช่างอยู่นะครับแล้ว
อ๋อ
อ้าว
ก็
ครับ
เหรอฮะ
ถูกไหมครับแล้วก็จะเป็น
ครับ
ครับ
ตัว CK Power อะไรเงี้ยครับที่เป็น
อ๋อ
เหมือนเป็นบริษัทลูกๆของช.การช่างครับ
อืม
อ๋อครับ
อ่า
แล้วอย่างตอนนี้ครับเดือนหน้านี้ครับช.การช่างเขาจะไปโรดโชว์ที่มาเลเซียกับสิงคโปร์ด้วย
ครับ
อ๋อครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วก็น่าจะเอารถไฟฟ้าใต้ดินไปโรดโชว์ของเราด้วยครับ
โอ
อ๋
ระดมเงิ
้
เราก็
นเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อ
เก่งเนาะ
อ่า
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
แบ็คเขาถือว่าดี
ก็แนวโน้มน่าเป็นไปได้ที่จะอาจจะเห็นทะลุบาท80เลยก็ได้นะครับ
โอ
อื้ม
ถ้าอย่างนี้เรียนถามนิดนึงว่าโอกาสที่มันจะทะลุ2 บาทขอข้ามให้ขึ้น2 บาทเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหมน้องอั๋น
ถ้าใช้เวลานานไหมผมว่าต้องรอดูโครงการที่มันเสร็จครับ
โอ
ประมาณปี 58 ที่มันจะเริ่มใช้ส่วนต่อขยายหลายๆส่วน
้ ปี 58 โอ้ ครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดเสร็จเต็มระบบเลยก็ประมาณปี รู้สึกจะเป็นปี61หรือ62 เนี่ยครับ
อื
อืมครับใช่
มโอ้โห
ตอนแรกเขาตั้ง target ไว้ประมาณปี6 61แต่ว่าน่าจะมีการเลื่อนไปเป็นปี62นะครับ
ครับ อ๋
อ้าวเหรอครับ
ที่จะเส
อครับ
ร็จทั้งหมด
อ๋อ
โอ้โห
ครบทุกสายครับ
ครบทุกสายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้ว
อ๋อ
โอ้
ก็จะมีส่วนต่อขยายอีกที่เพิ่มเติมต่อจากปี61 62ไป
โอ
อีกประมาณ 10 ปีเป็นอีกเยอะอยู่เหมือนกันครับ
อีก้เยอะ
อ๋อโอ้โห
อ๋อ
โครงการเขา
โอ้อย่างนี้ถ้าเรา
น่าสนใจอยู่ครับ
อืม
นั่งคิดเดียดลูกคิดเรามองถึงโครงการต่างๆที่โอกาสที่มันจะขึ้น2-3 บาท4-5 บาทเป็น10 บาทก็น่าจะมีในอนาคตนะครับน้องอั๋นครับ
ใช่ครับเป็นไปได้เลยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าต้องมีเงินส่วนหนึ่งอย่างสมมุติว่าเรามีเงินเดือน10,000กันเงินไว้สัก
ครับ ครับ
2,000 ไปซื้อเก็บไว้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ต่อเดือนต่อเดือนก็ซื้อสะสมสะสมไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ โอ้โหแล้วอย่างนี้คุณ
อืม
ก็เหมือนเราเอาเงินฝากเงินไว้
เบน ครับ
อย่างบางคนก็สนใจเรื่องทองก็เอาเงินไปซื้อทองเก็บไว้ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
ถูกไหมครับบางคนไม่สนใจเรื่องทองไม่อยากเสี่ยงเลยก็ซื้อพันธบัตรหรือไม่ก็
ครับ อ๋
อืม
ฝากออมสินเก็บไว้อะไรอย่างนี้ครับ
อครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
แต่ตัวนี้ครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าโครงสร้างอะไรหลายอย่าง
ครับ
ที่มันเสร็จแล้วผมว่าถ้ารัฐบาลใหม่หรือรัฐบาลไหนขึ้นมาทุกๆรัฐบาล
ครับ
คงไม่มีรัฐบาลชุดไหนบอกว่าเฮ้ยพับแผนโครงการพวกนี้ไปครับ
อื มตอนนี้เรา
อืมอันนี้เป็น
คือโครงสร้างมันขึ้นมาแล้วครับคือจะไปบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้ผมไม่เอาผมไปทุบทิ้งผมว่าคงไม่มีรัฐบาลชุดไหนทำแน่ๆครับ
อ๋อ พักไว้ก่อนได้ไหมไม่ได้แล้วนะโอ้โอ้เพราะระบบ
อ๋อ
infrastructure นี่สำคัญนะ
ไม่ไม่มีพักอยู่แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าได้ข่าวว่า
คงจะมีแต่ขยายขึ้นอย่างเดียวครับ
ให้ซื้อรถเลยนะ
ซื้อเดินหน้า
ให้ซื้อรถเลยซื้อรถไฟฟ้าเลยไงก็เตรียมไว้เลยคือหมายว่า
อ๋อสั่งซื้อตัวรถแล้วนะ
โครงสร้างเสร็จสั่งซื้อ
ใช่ครับ
เพื่อเอามาใช้แค่ทดสอบระบบรางอะไรเรียบร้อยเอารถวิ่งได้เลยโอ้โหแล้วรถเก๋งอย่างเราขึ้นไปวิ่งได้ไหมครับคุณอ่านครับ
ตัวรถ โครงสร้างเสร็จ รถวิ่งได้เลย
ตอนอันนี้ต้องถามบริษัท BMCL ดูครับว่าเขาจะให้วิ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ เพราะผมเห็นนะบางทีผมขับกลับบ้านเนี่ยผมเห็นรถสิบล้ออยู่บนไอ้รางอ่ะ
แค่ แค่คุณเดินเข้าไปนะใส่ถือกระเป๋าเนี่ยนะยามยังขอตรวจเลยนะคุณเฮาถูกไหม BMCL เนี่ยนะเขาดูแลโอ้โห
หรือไม่ก็เอารถโมเดลครับขึ้นไปวิ่งได้นะครับ
อ๋อ
เออ
รถโมเดล
ฮะ
เพราะผมเห็นรถสิบล้อเขาวิ่งไงบางทีเขาวิ่งทุกของบนที่กำลังซ่อมอยู่ต่อกำลังสร้างอยู่ไงผมก็อยากจะเอาลองเอารถเก๋งเราขึ้นไปวิ่งดูมันน่าจะสนุกดีนะครับ
เอาไป test อ๋อ test รถ
คือปีคือนี่คุยเรื่องนั้นนะคือมีปีใหม่ปีนะ
ครับ ครับครับ
ผมได้ของขวัญ
ครับ
แล้วผมก็ถือของขวัญเนี่ยพอจะลงรถไฟใต้ไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนั่งรถไอ้สายนี้สีน้ำเงินเนี่ย
ครับ ครับ ฮะฮะ ครับ
ยามก็บอกต้องแกะของขวัญให้ดู
เอาเลยครับโอ้
ผมจะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเขาบอกไม่ได้คุณต้องแกะให้ดู
ไม่ได้ต้องเซอร์ไพรส์ต่อหน้า
เซอร์ไพรส์
ต้องเซอร์ไพรส์ให้
ยาม
ก็อยาก
ยาม
แล้วมีใครมา happy birthday ไหมหรือว่าสวัสดี
security ไปพอแล้ว
<laughs> ไม่
วันปีใหม่
<laughs> พอดีจับฉลากได้รางวัลชิ้นใหญ่อ่ะ
อ๋อแต่ว่าจริงๆนะถ้าคุณอ่านจากคุณเบนคุณวุฒิสังเกตนะในอย่างในพวกสถานีรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินเนี่ยเขาจะไม่สร้างห้องน้ำหนึ่งนะแล้วไม่มีถังขยะ
ใช่ไหมฮะ ครับ อืมครับ
อืม
ครับเพราะว่าเป็นระบบ
อ่าครับ
security ของ
โอ้
มาตรฐา
security ของเขา
ครับ
นของทั่วโลกเลยครับ
อ๋อมันแปลกตรงนี้เออแล้ว
ครับครับอ๋อครับครับอืมแล้วต่อ
น่าสนใจอยู่ครับ
ครับ
อย่างนี้เราพักไอ้ BMCL แล้วเรามาต่อ BTS BTS เป็นยังไงบ้างน้องอั๋นครับ
BTS เมื่อวันศุกร์ก็ยังปิดอยู่ที่8.70 บาทตัวนี้ก็น่าสนใจครับก็เหมือน
อ๋อ
คือโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้มันเหมือนกับรถไฟฟ้าใต้ดินเลยครับ
อืมครับ
และอย่างตรงนี้มันเป็นเหมือนกิจการผูกขาดครับ
อืม อ๋อ
อืม
คือทุกคนก็ต้องใช้เหมือนรถเมล์แต่ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะดีกว่ารถเมล์ตรงที่ว่ามันสะดวกรวดเร็วครับขึ้นปุ๊บ
อ๋อครับ
ประมาณ20หรือ30นาทีก็ถึงที่หมายอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็
ครับ
อืม
อาจชั่วโมงนึงที่ไประยะทางไกลๆครับ
อ๋อ แต่ผม
เมื่อวันศุกร์ปิด8บาท 70 สตางค์แล้วตัว PE ก็ยังไม่สูงมากครับ
ฮะ ฮะ โอ้
อืม
PE ก็แค่ประมาณ
โอ้โห
8.2 Book Value ก็
ครับ
1.79 ครับ
ครับ
อืมครับ
โอ้โหดีเวเดนก็ใช้ได้ไหมครับน้องอั๋นครับ
ใช่ครับบิ๊ก เรื่องของปันผลก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อ
เมื่อล่าสุดก็เพิ่งจะให้ไปประมาณ20กว่าตังค์ครับ
โอ้20กว่าตังค์ใช่ไหมฮะโอ้โหถือ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ
21 ตังค์ครับ
อ๋อถือว่าโอเคนะเลยจะราคาหุ้นประมาณไม่ถึง10
อืมอืม
บาทเนี่ยนะครับ แล้วแล้วถ้าเรายังพอจะลงทุนได้ไหมหรือว่าถ้าเป็นน้องอั๋น
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยังซื้อเก็บได้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
อันนี้คือถ้าคิดแบบง่ายๆครับ
น้องอั๋น ครับครับ
ครับ
จากมองจากกำไรสุทธิของปีที่แล้วครับแต่ว่าเขา
ครับ
โอ้
จะนับเป็นปีรอบบัญชีจะเป็นเดือน
ครับครับ
3 มีปี13ถึงเดือน3ปี
อ๋อครับ
อ๋อ 13
ครับ
14 ปีที่แล้วเขาก็กำไรประมาณ
เดือนสอง
12,000 กว่าล้านครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่ามองเขาไม่ขยายโครงการต่อไม่มีอะไรลงทุนเพิ่มเติม
อืม
ครับ
แล้วเขาแบบเสียเงินแค่ค่าบำรุงซ่อมแซมของระบบ
อ๋ออืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วปีหนึ่งกำไร 12,000 กว่าล้านอย่างเงี้ยครับคิดไปสัก 3
อ๋อ
อืม
ปีครับ
ครับ
ครับ
ก็เกือบ 40,000 ล้านครับ
โอ้โห
คือถ้าเกิดเอาเงินไปนอนไว้ก็กินปันผลผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับ
โอ้โห
อ๋อเหรือครับ
คือเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับไม่ต้องไปมองแนวโน้มว่าเทคนิคหรืออะไรครับ
อืม ครับ โอ้
คือลงทุนระยะยาวได้เลยครับ
อืม
โอ้โหแต่ปัญหาคือเราไม่มีเงินจะไปลงทุนเนี่ยครับที่เป็นปัญหาใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นก็เป็นปัญหาส่วนตัวค่ะ
คุณเบนไงคุณเบนอยู่ตรงนี้
แม้ อ่า
แต่คุณอั๋นนะฮะคุณเบน
กลัวอะไรล่ะ เออ
<laughs>
อย่าล้อเล่นนะฮะตอนนั้นที่เขาซื้อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
รถยุโรปไปคันหนึ่ง40 ล้านจำได้ใช่ไหมครับน้องอั๋นครับเนี่ยแล้วให้
โอ้
ขอแฟนทอม
เขาขายไหมฮะแล้ว
ใช่ไหมครับ
แฟนทอมเนี่ยให้เขาขายเลยไหม
ไหนจำได้อีกนะแม
อืม
ให้เขาขายเลยไหมแล้วมาลงทุน
่ แล้วมันของจริงหรือเปล่าที่คุณบอกจำได้เนี่ยเดี๋ยวเธ
คุณเบนมีอะไรจะเสริมไหม
<laughs>
อ
คุณเบนมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะที่
ครับ
ถ้าไม่มีนะ
ฟังพวกคุณคุยกันเนี่ย
อ๋อ
อืม
คือเมื่อเช้าก็เพิ่งอ่านใน
ครับ
เออ
หนังสือพิมพ์เว็บไซต์ก็พยายามหาอ่านหลายๆคน
ครับ
ครับครับ
ครับ
ที่คุณคุยเนี่ยที่คุณอ่านวิเคราะห์นะฮะ
ครับ น้องอั๋นนี่แม่นนะโอ้โหมาแต่ละตัวนี่นะ
อ่ะ ก็คือที่ฉันคุยเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีรัฐบาลอะไรอย่าง
อืม
ครับครับ
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยนะคะ พวกเวลาเข้าประชุมสภานะโครงการอะไรที่มันเกี่ยวกับการพัฒนาเนี่ย
ครับ ใช้รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินไปเลยนะ
อ่าอ่าเกี่ยวกับสาธารณูปโภค
อย่าไปเที่ยว มันก็ต้องผลัก
ให้
อะไร
ดัน
ผลักดันไปนะ
เพื่อความเจริญของแผ่นดินเอาว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปมัวทะเลาะกัน
แต่ผมชอบนะอย่างถ้าน้องอั๋นเนี่ยผมขอ
ใช่ครับ
ฮ่าฮ่าเทคนิคหน่อย
เทคนิคนิดนึงนะ ระหว่าง BTS กับBMCL เนี่ยถ้าเป็นในใจน้องอั๋นเลยน้องอั๋นให้น้ำหนักตัวไหนหรือว่าแบ่งการลงทุนเท่าไหร่ดี ระหว่างสองตัวนี้
แบ่งการลงทุนถ้าเกิดว่ามี100อาจจะลงทุนที่ BTS
ครับ
เยอะหน่อยครับ
อ
อ๋อ
แต่ว่ามันอาจจะเสียไปช่วงนึงเพราะว่าตรงนี้ครับ
ืม
ครับ
อนาคตข้างหน้าคือสถานีรถไฟฟ้าตากสิน จำได้ไหมครับเพราะว่าเวลาเรา
อ๋อเอาครับครับ
เออเขากำลัง
นั่งไปปุ๊บมันจะมี
เออเออเออ
เออ
ส่วนที่เป็นคอขวด
มันจะเล็กหน่อยมันจะเล็กหน่อยเออใช่ใช่ครับ
เขาอาจจะต้องมีคือมันมีแผนการโครงการหรือครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ ยังไม่ออกมาว่าจะรื้อเมื่อไหร่ครับ
อ๋อครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
อืม
มันเป็นส่วนต่อที่เป็นคอขวดที่ต้องมาจอดรอรถไฟรอรถขบวนหลีกกันอยู่ครับ
อืม ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อเออตรงนั้น
ครับ
ก็อาจจะทำให้ช่วงนั้นมีแนวโน้มที่อาจจะทำให้
นะที่มีปัญหาหน่อย รายได้หายไปนิดนึงอ๋อ
รายได้ลดลงหายไปสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ โอ้โหแต่ว่าถ้าตรงนั้นแก้ไขได้เร็วใช่ไหมครับเราก็
แต่ได้ข่าวว่ากทม
ก็กลับมาเหมือนเดิมแน่ๆครับ
อ๋อ
ให้งบมาแล้วนะว่าสร้างไอ้ทางเดินอะทางเดินสกาย
อืม
อ๋อเหรอฮะ
วอล์กอ่ะเออ
สกายวอล์กใช่ครับ
ก็คือเขาอาจ
ให้งบมาแล้วนะ
จะปิดตรงสถานีตากสินแล้วมาใช้ตรงสุรศักดิ์แทนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยให้แล้วก็เดินแล้วก็ทำเป็นสกายวอล์กเดินไปถึงริมน้ำหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราตามแผนอย่างเงี้ย
หรือเจริญนคร เออ เห็นวันนั้นอ่านข่าวว่ากทมให้งบมาแล้วนะ
อ๋อโอ้สุดยอด
ครับแต่ว่ายังไม่แต่ไม่รู้จะเริ่มทำเมื่อไหร่แล้วก็จะรื้อเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ถ้าสองตัวนี้นะฮะเป็นสาธารณูปโภคที่น่าสนใจนะและช่วยการจราจรในกรุงเทพได้เยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะก็คืออย่างเราแบ่งสัดส่วนกันตะกี้ที่น้องอั๋นบอกก็คือถ้าให้น้ำหนัก BTS เยอะหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็ BMCL ซื้อเก็บไว้ก็คือเข้าฟีดไปก่อนก็ได้
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็รอดูว่ามีอะไรต่างๆดูว่าถ้าปี58ปี60
ครับ
61ถ้าเกิดเขาเต็มระบบนี่มันก็รายได้มันก็น่าจะทวีคูณเลยใช่ไหมครับน้องอั๋นครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับวันนี้ได้ข้อมูลเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ BTS ขอเลยขออีกนิดนึงว่า BTS เนี่ยจะขึ้นถึง9บาท50ถึง10บาทเนี่ยน้องอั๋นฟันธงนิดนึงใช้เวลานานไหม
ก็9 บาทถึง10 บาทมัน
ขอเป็นทีเด็ดเลย
ไม่น่าจะอาจจะเป็นช่วงถึงสิ้นปีนี้ครับ
โอ้โหแค่สิ้นปีเองนะครับ
อืมอืมก็ไม่กี่เดือนเองฮะ
โอ้โหเดี๋ยวผม
ไม่กี่เดือนนี้ครับ
ครับ
อ่าครับ
มันทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้ไปกันเงินไว้ก่อนเลย
และอีกอย่างหนึ่งของ BTS เขามีธุรกิจหลายๆตัวอยู่ครับทั้งมีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น
ครับ อ๋อ โอ้
อสังหาริมทรัพย์
แอปแฟ
อันนี้ของเก่า
ที่
อืม
อยู่แล้วอ่า
อยู่ริมรถไฟฟ้าเขาของเขาอยู่ครับแล้วก็บริการธุรกิจ
อ๋อ
อืม
โรงแรมแล้วก็รับเหมาก่อสร้างที่ร่วมกับฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมครับ
โอ้โห
แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้บัตร smart card เขาเรียกอะไร smart card หรือเปล่าครับที่แตะ
อะไรอะกระต่าย
อืม
เติมเงิน
อะไรอะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็
กระต่าย
บัตรเติมเงินใช่ไหม
บวกธุรกิจหลายๆอย่างของเขาอยู่ครับ
บัตรรับบิดอะ
อ๋อรับบิตใช่ไหมฮะรับบิตครับ
รับบิดรับบิดการ์ด
ใช่ครับ Rabbit แล้วก็มีทั้งธุรกิจโฆษณาที่เป็นตอนนี้ก็มาตั้งเป็น
อ๋อครับ
Global Media
โอ้โห
อืม
BGI อะครับ
โอ
บริษัทลูก้อะเขาเรียก
บริษัทลูกของ
มีบริษัทลูก
อืม
BTS อีกก็ซึ่งผมว่า
อ่า
อืมโอ้โหน่า
มันเป็นอะไรที่มันน่าจะเจริญเติบโตขึ้นไปมากขึ้นกว่านี้ครับ
อ่า ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าจริงจริงๆเชื่อไหมสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็บอกเจ้าของ
โอ้นี่นี่
BTS เนี่ยนะหน้าเหมือนคุณพ่อผมเลย
อ่าเหรอเขาเรียกตียงนะ
แหมคุณ
ตียงท่าน
ตียงตียง
เขามีคนมาบอกว่าพ่อผมหน้าเหมือนท่าน
เหรอ
อ่าเหรอ
โอ้ยผมก็บอกสาธุขอให้ผมไปขอบางทีให้จำ
อ๋อ เอาคุณน่ะหล่อพ่อคุณก็ต้องหล่อแม่ก็ต้องสวย
ผมผิด ให้จำผมผิดนิดนึงเป็นลูกท่านได้ไหมผมจะได้ไปขอยืมเงินมาจัดรายการเพิ่มเลยนะครับ
นี่ถ้าเกิดเดี๋ยวนิดนึงคุยพวกคุณคุยกัน3คนเนี่ยก็
ครับ
อ่า
คือสรุปถ้าจะเล่นหุ้น
ครับครับ
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าจะเล่นหุ้นเนี่ยที่คุณคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือบริการรถไฟฟ้าสีม่วงเนี่ย
ฮะฮะ
ถ้าปีหน้าเนี่ยใช่ไหมอีกสัก
ครับ
ครับครับ
ปี
ปี
ครับ
58 59อะไรพวกเนี้ย
58 59 60 61
58 59ครับ
ถ้ามองถ้าคนมีเงินก็น่าจะลงทุนใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่ามันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือเปล่า
ใช่ครับ
ฮะ
อย่างนี้ไหมโอ้
ใช่ครับ
ครับ
ก็ปี
โห
อืม
ประมาณปี59นี่ครับอาจจะพลิกกลับมาเป็นกำไรเลย
อันนี้ก็ต้องเตรียมเงินสิ
อ่าเตรียม
ก็ได้ครับ
อืมโอ้
เงิน
ใช่ไหมฮะ
โหสุดยอด
คุณเป็นก็เบิก
นั่นคุณเฮาก็ต้องเพิ่มเงินให้ดิฉัน
เดี๋ยวผมขึ้นเงินเดือนให้คุณเบนเลย
นี
อืม่
นี่เดี๋ยวผม
เห็นไหมไปเล่นหุ้น
ไปหาคุณพ่อบุญธรรมผมนะฮะท่าน
อืม
BTS เราและขอเงินมาจัดรายการเคเบิลให้คุณเบน
ใช่ไหม แหม
อ่า
เติมที่เลยและเผื่อเราจะได้ช่วยโปรโมทรายการเราได้
โอ้โหเออเผื่อเออ
ครับ
<laughs> นะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องอั๋นมากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับและเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับน้องอั๋นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
คะ
นะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับน้องอั๋นนะครับคุณนรา
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ธิปนะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง
ครับ
BCC Channel นะครับขอประทานโทษท่านเจ้าของ
อืม
BTS ด้วยนะที่ผมไปล้อเล่นแต่จริงๆส
อ๋อไม่ค่ะแล้วก็คุยกันเพื่อให้ความรู้
มัยก่อนมีคนมาบอกนะว่าคุณพ่อผมหน้าคล้ายๆท่านจริงๆบอกมีรูปหนึ่งอะที่ท่านถ่ายนะ
อ่าเหรอจริงเหรอ อ๋อ
เหรอ
เคยลงหนังสือนิตยสารดอกเบี้ยนะแล้วมาเทียบกับคุณพ่อผม
และคุณคิดว่าเหมือนไหมล่ะคุณว่าเหมือน
เหมือน
เหรอ
จริงๆผมยังจำ
เหรอ
จริงเหรอ
ผิดเลยผมวิ่งเข้าไปกอด
เอ๊ะนี่ท่านได้ยินไหมคะ คุณพ่อคุณนี่อาจจะเป็นพี่น้องกัน
มีคนบอกจริง
ไม่คุณพูดเอาใจท่านหรือเปล่า
หรือเปล่า
ๆไม่ใช่เอาใจ
พี่
เหรอ
คุณพ่อของคุณเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันหรือ
จริงๆจริงๆ
เออเห
เปล่า
หน้าคล้ายๆกันเลย
รอ
เออ
อ๋อ
ผมยังแปลกใจเลยผมมาดูนะใครๆเขามาเขาใครยังมาบอกพ่อผมเลยเฮ้ยคุณไอเฮียหน้าเหมือนท่านเลย
มันไม่แน่ อ่า เหรอ โอ้โ
โอ้โหสุด
อืม
ห
ยอดจริงนะฮะ
สุดยอดนะ
ครับ
ผมเลยไปมั่วเลยว่าผมเป็นลูกท่าน
เออแล้ว
<laughs> เอาท่านได้ยินนะคะ
ไม่
เดี๋ยว